มาทุกคนเรามาต่อกัน 12/7 วิลเลียม เอลลิส เรื่องราวกลับพัฒนาการไป อย่างที่ไม่คาดคิด แต่ในวันนี้ ฉันควรที่จะไปหาชายนักมายากลคนนั้นก่อน ไม่รู้ว่าอาศัยอยู่ในห้องไหน มาดูที่รายชื่ออีกทีไหมล่ะ ดูรายชื่ออีกรอบ ไพ่ใบใหม่ด้วย เขาไม่ได้ถูกมอบหมาย ส่งไปยัง 1F02 แปลกจริงๆ ไปยัง 1F02 เพื่อตรวจสอบ แป๊บหนึ่งนะ เราขอควบคุมน้องก่อน มา ฮัลโหล ไม่ได้ล็อกไว้นี่นา และเธอก็เข้าไป คฤหาสน์โอเลตัส ทุกอย่างดูปกติดีนี่นา หรือว่าฉันพลาดอะไรบางอย่างไป มองหาสิ่งผิดปกติ มีให้ดูตรงนี้ด้วย ที่นี่ก็ถูกล็อก ตอนนี้เปิดไม่ได้แล้ว รอยเท้าถูกหิมะปกคลุมไปหมดแล้ว นักมายากลซ้อนแผนอะไร แป๊บนึงนะ ขอดูให้ทั่ว อะ รูปไหม คือดูตรงนี้ไปแล้ว ดูอันนี้ไปแล้ว ดูอันนี้ไปแล้ว เอ้า มือไปโดน มันล็อก มีอะไรที่ให้เรากดดูได้อีกไหมแปลกจัง มองหาสิ่งผิดปกติ ก็มันล็อกอะ เตียงมันสะอาดมั้ง ฮะ รอก่อน เอ๊ะ ลูกบอลอันนี้มันของหัวขโมยปะ ลูกบอลสีทองหัวขโมยขโมยมานี่ จะต้องวางสิ่งนี้ที่ไหนกัน ฉันรู้เธอ ฉันรู้ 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 เดี๋ยวฉันพาไป ดีนะเนี่ยเล่นหัวขโมยมาก่อนอะแสดงว่าห้องนี้ห้องหัวขโมยเหรอ คนแปลกๆ ห้อง 1F02 ก็คือหัวขโมยนั่นเองค่ะทุกคน ผิดห้องปะ มันต้องไปสวนอะ สวนประตูไหนนะ ประตูนี้ ประตูนี้ อ่ะไป มีหยิบด้วยนะ อะไรอ่ะ ด้านหนึ่งเขียนว่าต้อนรับเข้าร่วมเกม ไล่ล่าในวันที่ 19 ธันวา อีกด้านวาดกลุ่มคนตัวเล็ก คนหนึ่งเตี้ย คนหนึ่งสูง ทั้งหมดทั้ง3กลุ่ม ล่างสุดมีข้อความบรรทัดหนึ่งว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญ Time matters ด้านบนมีข้อความ เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ทุกคนรู้ดี กับเด็กเหรอ หมายความว่าไงอ่ะ น่าเสียดายที่ในบ้านหลังนี้ไม่มีนาฬิกาดีเลย แปลว่าเล่นกับอลิส เดี๋ยวนะ ต้อนรับเข้าร่วมเกมไล่ล่าวันที่ 19 ธันวาอีกด้านวาดกลุ่มคนตัวเล็ก คนหนึ่งเตี้ย คนหนึ่งสูง ทั้งหมดรวม3กลุ่ม ไอ้นั่นแน่เลยอ่ะ อลิสกับนักสืบนั่นแหละ เราหมุนได้เหรอ Please join us for the hunting game December ใครเป็นคนเขียนจดหมายเนี่ย มันหมุนได้ เมื่อกี้ก็ไม่รู้ตอนที่ทำพินเมื่อกี้ นาฬิกา ตรวจสอบนาฬิกา นาฬิกาตรงห้องอาหารไหม น่าจะช่วยได้ไหม ใช่ด้วย นาฬิกาเสียเวลาอยู่ที่ บ่ายโมงยี่สิบ ตรวจสอบนาฬิกาภายในคฤหาสน์ ดอกไม้มันดูแบบ เอ๊ะมันขยับปะ ไม่มีนะ ตรวจสอบนาฬิกาแสดงว่าเวลาตายที่ บ่ายโมงยี่สิบ หมดเลย นาฬิกาเสียเวลาอยู่ที่บ่ายสาม เมื่อกี้บ่ายโมงอันนี้บ่ายสาม ตรวจสอบนาฬิกาในห้อง อ่ะ มันมีห้องเดียวที่เข้าได้ก็คิดว่าจะเป็นห้องนี้แหละ นี่ นาฬิกาเสียเวลาบ่าย 3 บ่ายโมงบ่าย 2บ่าย 3 15เปิดใช้งานรูปปั้น มันเปิดได้เหรอ จริงอะ ขนลุกเลยเนี่ย เปิดยังไงอะ อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นทางเข้า ทางลับแน่ๆ จะว่าไปรูปปั้นไอ้นี่เยอะเหมือนกันเนาะ รูปปั้นของกรีกโรมันอะ อ๋อ มันต้องตัดสายปะ ก่อนนะ 1 2 3 3 2 1มันใช้ยังไงเนี่ย 3 2 1 3 2 1ก่อนนะ ไอ้นี่กี่โมงนะ ดูไม่ได้ด้วย แป๊บนึงนะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน รู้สึกวันนี้เหมือนจะมีเสียงอะไร เมื่อกี้ไม่แน่ใจทุกคนได้ยินเสียงไอ้นี่ป่ะนะ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงนกเสียงอะไรแล้วป่ะนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ขอลองอะไรหน่อย แป๊บนึงนะ บ่ายโมง 50 15 20ก็ต้องเป็น4ใช่ปะ บ่ายโมง 20 2 โมง เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็เมื่อกี้ป่ะ 2 โมงเท่าไหร่นะ 2 โมง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง นะ ขอเอาใหม่ อันนี้ เท่านี้ แล้วก็ 2 โมง 15 ป่ะ แป๊บนึงนะ ถูกป่ะเนี่ย แล้วก็3 โมง ยังไม่ได้แปลว่าผิด แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งทำยังไงให้เห็นชัดๆดี บ่ายโมง แป๊บนึงนะเมื่อกี้บ่ายโมงเท่าไหร่นะลืมแล้วเนี่ย บ่ายโมง 20ใช่ปะบ่ายโมง20แล้วก็บ่ายสอง บ่ายสองสิบห้าเวลามันไล่กันเมื่อกี้ แล้วก็สุดท้าย3 โมง แล้วก็3 โมงตรงเหรอ เอ๊ะ ถูกปะ เฮ้ยอ๋อมีเสียงเมื่อกี้มันมีเสียง ไดอารี่นั้นถูกเขียนโดยคนคนหนึ่ง ความสงสัยฆ่าแมวตายอีกด้านหนึ่งเขียนว่าพวกเราต่างก็รู้ว่าไดอารี่นั้นบันทึก ที่มนุษย์เขียนไว้ มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ แน่นอนสิว่าก็ต้องเป็นคนที่เขียนนะ การ์ดใบนั้นกำลังบอกใบ้ถึงอะไรกันนะ ฉันควรจะต้องคิดให้ดี ให้ดีๆ บันทึกไม่ใช่การเขียนบันทึกเรื่องราวในแต่ละวันหรอกเหรอ ฮ่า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  หมายความว่าไงจ๊ะ เธอหมายความว่าไงอะ จริงๆตัววิลเลียมก็เหมือนจะเข้าสู่ด้านมืดมาสักพักแล้วนะ แต่ไหนๆเราก็จะเป็นแบบนี้กันแล้วค่ะทุกคนเราก็จะไปให้สุดนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใน part ที่4นะคะ